ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map SkibibiVerse นะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็น map แบบ Skibidi Toilet อันใหม่แทบจะล่าสุดเลยมั้งนะในตอนนี้เพราะว่ามันยังขึ้นว่าอัลฟาอยู่เลย ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก map นี้นะครับผมจะอธิบายง่ายๆก่อนเลยนะ ก็คือ SkibibiVerse เนี่ยมันเป็น map ที่คล้ายๆกับพวก map ตามหา Skibidi Toilet ที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นผ่านกันมาแล้วนะก็คือตามหาพวกโถส้วมแล้วก็พอตามหาเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถกลายร่างเป็นโถส้วมหรือว่า ที วี Man ตัวนั้นๆได้ แต่ว่า map นี้นะฮะมันจะมีความ advance แล้วก็ลงทุนกว่า map พวกนั้นเล็กน้อยนะก็คือมันจะเป็น map ที่การที่คุณจะหาแต่ละตัวได้เนี่ยคุณจะต้องทำการทำ quest แล้วก็ทำอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนมากกว่าเดิมนะโอเคแล้วก็มาเข้าหัวข้อของคลิปนี้กันเลยดีกว่านะฮะก็ในคลิปนี้นะฮะจะมาสอนหาตัวของ Speaker Titan นะซึ่งเป็นตัวที่น่าจะหายากที่สุดแล้วในตอนนี้นะก็อย่างแรกเลยนะฮะการจะหา Speaker Titan ได้คุณจะต้องอยู่ในทีมของพวก Cameraman ก่อนนะก็คือถ้าเกิดแบบตัวละครของคุณเนี่ยมันยังเป็น Skibidi Toilet อยู่ก็ให้มาเอ่อเปลี่ยนทีมตรงนี้เอาละแล้วก็หลังจากที่เปลี่ยนทีมเสร็จแล้วนะฮะก็ให้เรากดที่ quest แล้วก็ให้ทำการเลื่อนหา quest ของ Speaker Titan นะกดเข้ามาแล้วก็ให้ทำการกด start ไปโอเคแล้วก็หลังจากที่เรากดรับ quest มาแล้วนะฮะก็ให้เราเนี่ยกด warp มาที่ shop แล้วพอกด warp มานะฮะคุณก็จะเห็นกับไอ้ Cameraman ตัวนี้มานั่งแบบว่าซึมอยู่นี้นะก็ให้คุณเนี่ยวิ่งผ่านมามาข้างหลังแบบนี้นะแล้วก็คุณจะเห็นกับตึกอยู่แถวๆนี้ก็ให้ทำการโดดลงมาเลย แล้วก็ให้ทำการวิ่งตามผมมาเลยนะฮะก็สำหรับตัวของ Titan Speaker นะฮะมันต้องใช้เวลาในการทำนานนิดหนึ่งนะก็ให้วิ่งมาตรงหลังตึกแบบนี้แล้วคุณก็จะเห็นกับตรงนี้ใช่ไหมก็ให้โดดลงไป แล้วก็ทำการเข้ามาในหลุมตรงนี้นะก็เดินมาตามนี้เลยแล้วก็จะไปคุยกับตัวของ เอ็น พี ซี ก่อนนะ ก็คือเนี่ยเป็นตัวของ Scientist Cameraman กดคุยไป โอเคแล้วมันก็จะพูดบลาบาบานะฮะแล้วก็กดโอเคแล้วก็หลังจากที่คุยเสร็จนะฮะก็ให้ทำการเดินตามผมอีกรอบหนึ่งนะก็รอบนี้จะเป็นการเดินที่ค่อนข้างยาวนานแล้วนะก็อาจจะต้องมีการเร่งภาพเล็กน้อยเอาละอย่างแรกเลยให้เราออกมาก่อนนะแล้วก็ให้ทำการเดินมาเนี้ย แล้วจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้แล้วก็ทำการเดินไปให้สุดซอยเลย พอมาสุดตรงนี้แล้วก็ให้ทำการเลี้ยวมาแล้วก็ทำการเดินแบบยาวๆไปเลยนะฮะแนะนำให้เดินชิดขวานะเพื่อแบบจะได้ดูง่ายนะ ก็คือถ้าเกิดคุณเดินมาแล้วเนี่ยคุณเจอกับใบพัดเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้นะฮะก็แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วนะก็ให้ทำการเดินต่อไปเลย แล้วพอคุณเดินจนถึงทางโค้งตรงนี้แล้วนะฮะก็ให้ทำการเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ แล้วพอมาถึงตรงนี้นะฮะก็ให้เลี้ยวขวาไป แล้วก็เดินยาวๆไปเลย และพอเดินมาจนสุดแล้วนะฮะก็จะเจอกับทางเข้าตรงนี้นะก็ให้ทำการเข้าไปแล้วก็เลี้ยวไป และพอคุณเข้ามานะฮะคุณก็จะเจอกับอันนี้อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนแรกของ Titan Speaker นะก็ให้ทำการกด Interact ไปเพื่อทำการเก็บ เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ quest เราเนี่ยก็ขึ้นเป็นสามทับห้านะโอเคแล้วก็ขั้นตอนต่อไปให้ทำการ warp ไปที่ด่านเนี่ยอันท้ายสุดเลยนะผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะคือแบบ grammar อังกฤษผมค่อนข้างสุดยอดมากเอาละ warp ไปแล้วพอคุณ warp มาตรงหน้าโรงงานแบบนี้แล้วนะฮะก็ให้คุณเนี่ยเดินตามผมมาเลยนะก็ให้ทำการเดินชิดซ้ายเข้าไว้เพื่อให้ดูทางง่ายๆนะเราต้องเดินแบบโคตรไกลนะรอบนี้คือแบบเดินไปจนสุดนู่นเลยอยู่ไกลแบบลิบลับเลย โอเคแล้วพอคุณเดินมาจนสุดซอยถึงทางโค้งตรงนี้แล้วนะฮะตรงนี้มันจะเป็นอาคารสีน้ำตาลนะเป็นจุดสังเกตก็พอมาถึงนี้ให้คุณทำการเข้ามาตรงนี้แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายไป เดินมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ทำการเลี้ยวขวาที่ตรงนี้แล้วก็เดินตรง แล้วก็นี้จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะปุ๊บเข้ามาคุณก็จะเจอกับอันนี้นะฮะเป็นชิ้นส่วนชิ้นที่สองนะก็คือเป็นเอ่อตัวของ speaker นะกด interact มาเรียบร้อยแล้วคุณก็จะได้เป็น quest สี่ทับห้าแล้วแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายให้กลับไปที่เดิมนะฮะก็คือด่านตรงนี้เป็นโรงงาน แล้วรอบนี้นะฮะคุณเนี่ยทำการเดินไปข้างหลังนะ แล้วจากนั้นก็ให้ทำการเลี้ยวซ้ายไป พอออกมาอย่างนี้แล้วก็ให้ทำการเลี้ยวซ้ายแบบยาวๆเลยก็ให้ทำการเลี้ยวผ่านไอ้ทางด่วนตรงนี้ไปเลยนะ ซึ่งในตอนนี้มันอาจจะมีตัวของ Skibidi Toilet มาเดินแถวๆนี้ด้วยนะก็ ไม่จำเป็นต้องแคร์มันนะฮะเพราะว่ามันวิ่งค่อนข้างช้ามากเลยนะเราสามารถวิ่งแบบหนีมาได้สบายๆเลย แล้วพอมาถึงตรงทางโค้งตรงนี้แล้วก็ ให้ทำการเลี้ยวตามทางโค้งไปเลย เลี้ยวไปปุ๊บ แล้วก็เดินต่อ โอเคพอเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะก็ให้ทำการขึ้นสะพานนี้มานะก็คือเดินมาจากตรงนู้นนะแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ แล้วพอมาตรงนี้แล้วนะฮะให้ทำการเลี้ยวไปทางซ้ายนะแล้วก็คุณจะเจอกับทางลงตรงนี้ให้คุณทำการลงมาตรงกลางเลยแล้วคุณก็จะเจอกับประตูตรงนี้นะฮะก็ให้ทำการเดินเข้ามา แล้วก็มันจะมีบันไดอยู่ตรงนี้ให้ทำการเดินลงไปเลยแล้วก็คุณก็จะเจอกับตัวของปืนใหญ่ตรงนี้นะฮะเป็นชิ้นส่วนอันสุดท้ายนะกดเอ่อ collect ไปเลยแล้วก็ห้าทับห้าโอเคซึ่งเมื่อกี้ผมก็ทำไปครบทุกขั้นตอนแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็ยังขึ้นอยู่ที่ห้าทับห้าใช่ไหมก็คืออันนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะก็คือ quest นี้เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายนะฮะคือคุณเนี่ยจะต้องไปทำการฆ่า Skibidi Toilet ให้ครบห้าสิบตัวนะก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้เวลานานมากเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะก็สำหรับคนที่ไม่รู้และเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะก็คือวิธีการฆ่า Skibidi Toilet ในเกมนี้เนี่ยก็คือทำการตีมันสองรอบแบบนี้ โอเค แล้วก็กด flush เข้าไปเนี่ย เป็นประมาณนี้ทำให้ครบ ห้าสิบ ตัวนะฮะ ยาวๆเลย โอ้ โอ้โห โคตรนานนะฮะ โอ้โห กว่าจะทำเสร็จ <laughs> ลุยมาประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีอ่ะ คือแบบผมย้ายเซิร์ฟมาด้วยนะเนี่ย ย้ายเป็นเซิร์ฟส่วนตัว เพราะว่าเซิร์ฟปกติแบบ มันมีคนมาแย่งกันตีนะ โอ้ โคตรนานผมบอกเลย quest นี้ โอเคก็ตอนนี้นะฮะ เราก็ได้ตัวของเนี่ย Titan Speaker Titan มาเรียบร้อยนะ มาลองแปลงร่างกันดู เรียกได้ว่าโคตรอลังการนะฮะ จังหวะนี้ รู้สึกว่าพลังของตัวนี้จะเป็นปืนใหญ่ใช่ไหมเนี่ย ผมสามารถยิงได้ใช่ไหมอ๋อเรียบร้อย ผมสามารถยิงพวกกันเองได้ด้วยเนี่ย อันนี้มันเป็นพวกเดียวกันนะ แล้วก็ Skibidi ตายซะ <laughs> ตายหมดเลย โอเค แล้วก็ตัวนี้น่าจะบินได้มั้ง ถ้าผมไปดูมาใช่ไหม โอเคใช่ มันสามารถบินได้ด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่น่าจะเทพสุดในเกมแล้วนะตอนนี้นะ โอเค ก็ถ้าเกิดใครแบบอยากลองเล่นเป็น Speaker Titan นะฮะ ก็สามารถลองหากันได้ในแบบนี้นะ ก็ถือว่าค่อนข้างนานอยู่แหละ แต่ว่าถามว่าคุ้มค่าไหม ผมว่ามันคุ้มค่ามากเลย โอเค ก็ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะ หรือว่าคลิปต่อไปเนี่ย อยากจะให้สอนหาตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเค แล้วก็สวัสดีลาไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย